ไปปีนังหนึ่งวันกับกองพัฒนาการนักศึกษาตุ้ยต่างประเทศครั้งแรก <laughs> ฮาน่าตื่นตีสามแล้วก็ออกเดินทางตีห้า ตอนนี้ตับพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างทางก็จะมีพี่มัคคุเทศก์มาแนะนำการท่องเที่ยวในปีนัง ประมาณ สิบโมงก็ถึงเมืองจอร์จทาวน์ ทริปนี้เป็นการท่องเที่ยวที่สร้างโปรแกรมเที่ยวเอง you จะไปไหนก็ up to you เลย แต่ว่า you ก็ต้องบริหารเวลาให้ดีมากให้ถึงเวลานัดหมาย ถ้า you ช้า you ก็จะโดนทิ้งฮาน่าไปเก็กลุกซีคือทริปนี้ฮาน่าฉายเดี่ยวเลยเห็นประกาศว่าเปิดรับสมัครอยู่ฮาน่าก็เลยไปสมัครเลย ซึ่งไม่มีเพื่อนเลยก็แต่ก็มีรุ่นพี่ใจดี take care ตอนนี้ก็อาหารเที่ยงที่พวกเราสั่งกันมานะคะ แบบนั้นน่ากินมากแล้วแบบดูแบบ <gasps> ชูมันมันอร่อยด้วยแหละดูเนี่ยดูดูหน้า ดูหน้าเรานะคะ มันอร่อย เห็นไหมมันอร่อย มันอร่อยเนี่ย
เก่งมาก เย้ ที่อ้าวสี่วิเองอ่ะ ซีวีอะไร
หลังจากนั้นพวกเราก็เดินทางกันไปต่อที่ Armenian Street นะคะ บ้านเมืองเขาสวยมากอะแกมันแบบ ไม่ได้รู้สึกว่ามาเที่ยวเลย มันรู้สึกว่ามันเหมือนมาเยี่ยมญาติมากกว่าอะไรเงี้ย การเดินทางร้อยเปอร์เซ็นต์ของวันนี้นะคะ พวกเรานั่ง Grab กันนะคะ หันแล้วแบบมันถูกมาก แล้วก็ไปเดินห้างซื้อของฝากน่าเสือแล้วมันซื้ออะไรเป็นของฝากดีแล้วมันขึ้นมาช็อกโกแลต yes ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าซื้อช็อกโกแลตหมดเลย หลังจากนั้นก็เดินไปหาซื้อไอติมเหยาๆ ไม่บรรลุค่ะ เพราะว่าเราหากันไม่เจอ เดินไปเดินมาเจอเป็น Subway แทนก็ อืม ซื้อ Subway แทนแล้วกัน บอกเลยว่าทริปเนี้ยเป็นทริปที่เราต้องแข่งกับเวลามากๆเรามันเป็นเวลามันกระชั้นชิดด้วย ก็เลยไม่ได้เก็บได้ทุกอย่าง แต่ก็ไม่เป็นไร บอกเลยว่าเดินเร็วกันจนหอบเลย เย้ อยู่บนรถบัสแล้ว ในระหว่างทางกลับนะคะ ทุกกลุ่มก็จะออกมาถอดบทเรียนว่าวันนี้ไปไหนบ้างเดินทางยังไง แล้วก็กินอะไรบ้าง ครั้งที่สองปีนังมาแน่ กิน Subway ก็อร่อยอยู่นะ เห็นป้ายเซ็นทรัลแสดงว่าเราใกล้ถึงแล้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ถึงปุ๊บฮาน่าไปลงช้างเลยค่ะ ไปสั่งโรตีกล้วยมา คือกิน Subway แล้วก็ยังจุกๆขนาดนั้นก็ยังไม่อิ่ม แล้วก็กินผลไม้ด้วยกินทุกวันฟินมาก นี่ล้วนแล้วที่ซื้อมาก็เป็นช็อกโกแลตหมดเลย บอกเลยว่าทริปปีนังของทั้งก่อนไประหว่างที่ปีอยู่ปีนังแล้วก็หลังไปก็ฟินมาก